คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ระเบียบใหม่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกระทบบำนาญชราภาพของประกันสังคมหรือไม่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบหลายท่านกังวลนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับระเบียบใหม่ที่ออกมานะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่มีการออกระเบียบครับว่าด้วยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับ จริงๆมีข้ออื่นอีกนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับ คุณสมบัติเนี่ยเปลี่ยนแน่นอน โดยเฉพาะคุณสมบัตินะครับ ข้อ หก วงเล็บสี่นะครับ ข้อ หก วงเล็บสี่ ว่าด้วยเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดไว้นะครับ โดยตัวเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีการมีหลักเกณฑ์การจ่ายเงินนะครับ ที่กำหนดไว้เนี่ยมันจะมีการกำหนดไว้ของเดิม สี่ ข้อนะครับ ส่วนประเด็นที่ว่ารายได้ไม่เพียงพอหรือรายได้หรือเป็นผู้ที่ต้องไม่มีรายได้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีระเบียบนะครับที่ออกมาเพิ่มเติมละเอียดกว่านี้นะครับ แต่เอาเอารายละเอียดเดิมก่อนนะครับ รายละเอียดเดิมคือ หนึ่ง ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สอง ไม่เป็นผู้รับเงินบำนาญผู้รับเงินเบี้ยยังชีพตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยหรือกรุงเทพมหานครผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรนะครับ สาม ไม่เป็นผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนจากการปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ ยกเว้นผู้ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพนะครับ สี่ ข้อหลักๆถามว่าหลายท่านกังวลในเรื่องของนะครับการได้รับบำนาญนะครับผู้ได้รับเบี้ยยังชีพตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยหรือกรุงเทพมหานครนะครับหลายท่านกังวลในเรื่องนี้หรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐหลายท่านกังวลในเรื่องนี้ว่ามันจะเข้าประเด็นบำนาญของประกันสังคมหรือเปล่านะครับอันเนี้ยมีข้อมูลออกมานะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องระเบียบพวกนี้ซึ่งมีมาก่อนหน้านี้นะครับระบุสรุปเลยว่าประกันสังคมนะครับบำนาญจากประกันสังคมที่ทุกท่านได้รับนะครับไม่ถือว่าเป็นนะครับระเบียบนะเบี้ยยังชีพหรือระเบียบตามกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดไว้ก็คือไม่ได้มองว่าเป็นเงินหรือสิทธิประโยชน์หรือผู้ได้รับสวัสดิการจากส่วนใดส่วนหนึ่งของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจนะครับไม่ใช่สรุปก็ก็คือ บำนาญนะครับที่คุณได้รับนะครับยังคงได้รับอยู่นั่นเองนะครับโดยไม่ส่งผลกระทบต่อ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่อย่างใดนะครับ ส่วนประเด็นนะครับเพิ่มเติมเนี้ยตอนนี้ยังไม่ได้ออกประเด็นเพิ่มเติมนะครับในระเบียบนะก็ต้องรอ นะครับว่ามีระเบียบเพิ่มเติมออกมาอย่างไรโดยเฉพาะการกำหนดว่าผู้ไม่มีรายได้หรือผู้มีรายได้ไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ มันกำหนดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเป็นตัว เงินเท่าไหร่นะครับ รายได้กี่บาทถึงมองว่าไม่เพียงพอ นะครับ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับคุณหรือเหมาะสมกับคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพนะครับ ในประเด็นที่มีการออกระเบียบใหม่มาเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการพูดง่ายๆเลยคือ เป็นการตัด ตัวงบผู้สูงอายุที่มีรายได้สูงนะครับ คือบางคนเนี่ยรวยอยู่แล้วนะครับ มีรายได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะตัด ตรงนั้นไปก็คือ มันก็จะเป็นงบที่ออกมาไว้ ใช้จ่ายในด้านอื่นๆอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเขาก็อยากจะตัดงบในส่วนของจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่ร่ำรวยออกไปนั่นเองนะครับ ก็เลยต้องมีการ มีข้อสี่ที่ระบุว่าต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพนะครับ ความหมายของรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพยังไม่มีการกำหนดมา เดี๋ยวคงจะมีการกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมออกมา ว่า กำหนดแบบไหนอย่างไรหรือให้ใครเป็นผู้พิจารณามีสิทธิ์ในการพิจารณาว่าคนคนนี้นะครับมีรายได้หรือไม่มีรายได้ ประเด็นอย่างไรหรือมีหลักฐานอย่างไรหรือรายได้ในเงินในบัญชีเท่าไหร่อะไรแบบนี้อันนี้ยังไม่มีการระบุข้อมูลอะไรออกมาอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นละกันแล้วก็ให้ทุกท่านเบาใจได้ว่านะครับไม่กระทบเบี้ยผู้สูงอายุเอ่อไม่กระทบบำนาญชราภาพของเราเราท่านท่านอย่างแน่นอนนะครับ เพราะนั้นหมดความกังวลนอกจากจะมีระเบียบที่ออกมา เอ่อเพิ่มเติมที่มีการเจาะจงระบุว่าได้บำนาญชราภาพจากประกันสังคมแล้วจะไม่ได้เบี้ยสูงอายุอันนั้นค่อยมาคุยกันนะอันนี้ยังไม่มีระเบียบแบบนั้นออกมานะครับเพราะนั้นไว้วางวางใจกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนคนที่ได้รับนะครับไปแล้ว นะส่วนคนที่ได้รับ ไปแล้วก็ ไม่ต้องกังวลใจเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันจะมีหมายเหตุอยู่ว่าทั้งนี้หากผู้สูงอายุที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยความสุจริตคืออาจจะเพราะความไม่รู้นะครับหลังจากระเบียบนี้ใช้เนี่ยนะครับให้เจ้าที่ท้องถิ่นตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนรายงานผู้บริหารท้องถิ่นทราบเพื่อระงับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยยกเว้นการเรียกเงินหรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนนั่นเองส่วนบรรดาผู้สูงอายุที่ขึ้นทะเบียนและรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับก็ให้ยังมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นต่อไปได้นั่นเองนะครับนี่คือหมายเหตุของระเบียบ นี้นะครับ หลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีสองห้าหกหกประกาศใช้วันที่สิบสองสิงหาคมสองห้าหกหกนั่นเองนะครับหลายท่าน หลังจากฟังนะครับรายละเอียดไปแล้วนะมีความคิดเห็นเช่นไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถาม หรือแชร์ประสบการณ์ในมุมมองของท่านได้ด้วยความสุภาพนะครับก็ขออนุญาตให้พิมพ์อย่างสุภาพคอมเมนต์อย่างสุภาพเล็กน้อยนะครับ เพราะนั้นระเบียบนี้ยังคงต้องใช้จนกว่าจะมี ระเบียบใหม่หรือรายละเอียดอะไรมาเพิ่มเติมและเดี๋ยวเราค่อยมาคุยในประเด็นนี้เพิ่มกันนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคุณจะไม่พลาดเรื่องเกี่ยวกับนะครับประกันสังคมนะครับเรื่องเกี่ยวกับ บำเหน็จบำนาญชราภาพนะครับ เรื่องอื่นๆเรื่องเกษียณนะครับอย่างสร้างสรรค์เราจะมาคุยกันนะเพราะว่าการเกษียณมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเจอในสักวันหนึ่งนะครับเพราะนั้นต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะจะได้ เกษียณอย่าง มั่งคั่งมั่นคงนะครับ จะได้ไม่ ตกที่นั่งลำบากละกันนะเพราะว่า หลายๆอย่างก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับกันไปนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ